โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับกับรายการ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะได้ยินไหม โอเคตอนนี้กลับพบรายการชนะที่คลิปทองอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Terraria ฮะแต่ว่า ผู้ชมเห็นอะไรที่มันแบบดูแปลกตาแปลกตาไหมครับ แบบมันภาพมันดูแบบฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งขึ้นไหม อ่าอ่ะแล้วผมลืมแล้วว่าจุดเกิดเราอยู่ตรงไหน เอาเอาเป็นว่าตรงนี้ทำเป็นบ้านเลยแล้วกันเนาะ โอเคก็ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะสำหรับ Terraria เอาเอาเมาส์กดไม่ติด ตอนนี้เราอยู่ใน hard อ่าไม่ใช่ hard mode ต้องพูดใหม่ว่าเป็น โหมดอะไรนะ <laughs> โหมดอะไรนะ เอ้ยอยากได้นอนมากเลย อ่า expert ใช่ไหม เขาเรียก expert ปะ expert หรืออะไรนะที่มันยากที่สุดอะ <laughs> ลืม ลืมจริงอันนี้ลืมจริง ไม่ติงนังเลย แล้วก็อันนี้เราเล่นกันในส่วนของตัว T-Launcher นะครับ ถูกไหมเราอ่านว่า T-Launcher ถูกไหม อ่าไม่ใช่ T-Launcher T-Launcher มันของ Minecraft <laughs> ตอนนี้นะครับเราอยู่กันในอ่าอะไรนะ T-Loader นะอย่างนี้ T-Mod Loader ก็คือของ Terraria นะครับ <coughs> แต่ว่า เราสามารถใส่ mod ได้นะครับก็ ตอนที่ผมใส่ mod มาเป็น mod แสงเงาเนาะ ก็วันแรกครับ จุดมุ่งหมายแรกเลยอยากได้บ้าน นะอยากได้แบบบ้านหลังโตๆสวยๆสักหลังหนึ่ง วันนี้เราจะเน้นสร้างบ้านกันนะครับในวันแรกเราจะมาแบบแปลกแหวกแนวนะ ธรรมดาแบบเราจะไม่เคยอยู่บ้านสวยๆกันเลยนะท่านผู้ชม อันนี้เรื่องจริง อืม อ๋อฮะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บฮะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค แมลงไอ้นี่มันลัคกี้แล้ววะ ladybug นี่หว่า มันถ้าจำไม่ผิดมันทำให้เราแบบมีโชคอะไรอย่าง เอ่อ เอาไงดี ชั้นแรก เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราทำคุมไปกันเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวแตก กลางคืนเดี๋ยวจะไม่มีที่อยู่ ตอนแรกๆขอทำแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ อันนี้มันมองเห็นดินมันไม่สวยไหม อ่า โอเค ก็ขอขอเวลาแบบ ฟื้นฟูความทรงจำอะไรนิดๆหน่อยๆนะ เอ่อ มันคู่พอดีใช่ไหม โอเคครับ แล้วก็ ค้อนครับขาดไม่ได้ อ่า ค้อนเราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ของดี โอเค ไม่มี อะไรทั้งสิ้น ไม้เหลือสองครับ ไม่พอต้องไปตัด อืม แต่ว่าไปเราได้ต้นอ่อนมาค่อนข้างเยอะนะ part นี้ก็ง่ายๆนะครับ part แรก นะ ไม่ต้องทำอะไรมากเลย เรียกได้ว่าเอาบ้านให้เสร็จก่อน <laughs> เห็นหลาย อี พี แล้วแบบเมื่อก่อนใช่ไหม เราผจญภัยกันอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้สนใจบ้านเพื่อนอะไรเลย แล้วก็มาตกแต่งรอบๆนะ มันก็ไม่ค่อยสวยใช่ไหม อ่า นี่ขอชั้นหนึ่งก่อน อ่า ชั้นหนึ่ง โอ้ เอ็น พี ซี เดี๋ยวมันวิ่งเข้าเอง ชื่ออะไรเอ่ย คอ คอลินเหรอ คอลิน เอาซะเหม็นเลยนะ ชื่อ ต้องปราบ ต้องปราบสลามก่อน เลือดเรารีได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ห่วง โอเค อ่า ชั้นสอง เดี๋ยวเราทำเป็นแบบ ต่อต่อไปก่อน ต่อแบบขอไปที่กัน เอาเหมือนเดิมก่อน เอ แล้วความคิดอันแบบสวยหรูของผมนี่คือ บ้านต้องสวยครับ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง ทำไปเล่นไปดรอปเงินมาห้าสิบห้า อันนี้เลยนะ เอ่อ ผมว่าตัวปัญหาเรามาแล้วล่ะ ผู้ใหญ่ที่ damage แรง โอเค หมายถึง หมายถึงสลามมา damage แรง <laughs> เกือบตายเลยแล้ว อืม โอเค อันเมื่อกี้แวบไปดูด้านซ้ายนิดนึงนะครับ อย่างน้อยมีภูเขากัน น่าจะมาหาตัวยากแต่ทางขวาเนี่ยรู้สึกจะเป็นแบบ เนินโล่งเลยนะครับ เป็นเนินราบสูงเฉยๆ โอเค เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราตกแต่งบ้านได้ยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่า เรายังไม่มีหินนั่นเอง โอเค ถ้างั้นเราอันนี้ก่อนเลย ผมว่า เราควรที่จะ ทำนวัตกรรมที่ปลอดภัยสำหรับเวลาพวกกอบบิน มันมาหาเรา เอาอย่างนี้ดีกว่า อ่า เวลาแบบเกิดอีเวนต์กอบบินใช่ไหม แรกๆครับเราอาจจะยังไม่ได้ลาวานะ เพราะว่าผมเล่นแบบ slow life เลยนะเนี่ย แล้วก็เล่นเรื่อยๆครับ โอเค นี่คือโดดสุดแล้วใช่ไหม สุดละ สลามม่วง ตัวมันใหญ่ เอิ่ม เราต้องคราฟท็อตมาก่อน ท็อตแล้วก็ ยังไม่พอ น่าจะหินยังไม่พอนะครับ โอเค ผมลืมไปแล้วแหละนะว่าเราใช้หินอะไรเท่าไหร่ น่าจะยี่สิบนะ ถ้าผมจำไม่ผิด <coughs> แล้วก็ช่วงนี้ท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมบอกเลยว่า หายไปนานนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ คือเราไปทำงานใน FiveM มาแล้ว นะ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ อาชีพพ่อค้าของเรานั้น รุ่งเรืองนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันค่อนข้างซบเซานะครับ ก็เลย โอเค ก็กลับมาขอโทษท่านผู้ชมอย่างใจจากใจจริงอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่ามันมีเหตุที่เราจะต้องใช้เงินจริงๆนะ ตอนนั้นก็เลย ตั้งใจขายของก่อนนะ ตอนนี้ก็โอเคละ เริ่มลงตัวหลายๆอย่าง นะครับ อืม เดี๋ยวนะ เราสร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี เราก่อนดีกว่า เอาเป็นชั้น ชั้นสองแล้วแหละ ชั้นแรกอะผมไม่อยากให้ เอ็น พี ซี มาแบบยุ่งเท่าไหร่ เพราะว่ามันตายง่ายครับ ใช่ครับ มันตายง่าย เอ่อ น่าจะเล็กไป โอเค ตรงนี้น่าจะไหวอยู่ พอไหม อ่า อันนี้มันจะไปอยู่ตรงไหนนะ เนี่ยเหรอ ถ้าแบ่งครึ่ง เอ็น พี ซี จะอยู่ได้ไหม ลองดูก่อน ลองดูก่อน อยากรู้ว่าไกด์อยู่ได้หรือเปล่า ถ้าไกด์อยู่ได้นี่โอเคครับ เรา เราก็จะสร้างบ้านสไตล์นี้ไปก่อน แต่วันแรกนี่ ได้บ้านก็โอเคแล้วนะ อืม อ่า เดี๋ยวนะ ประตูเดี๋ยวผมลืมปิด Discord เนี่ย ไม่เป็นไร เสียงรบกวนไม่เป็นไรเนาะ เกินแล้วล่ะ เยอะด้วย <laughs> ครับเพลินไปหน่อยครับ ชิมไหม เรามาลองดูก่อน ผมรู้สึกว่าห้องมันจะเล็กไปนะครับ อาจจะไม่ได้นะ ใครจะไปรู้ ไกด์อาจจะแบบ เฮ้ย ผมชอบ ชอบ เออ ห้องมันดูแบบ ส่วนตัว มีน้อยแต่มีนะ ประมาณนี้ สวัสดีไกด์ อ่า อยู่ได้ครับ สวยงาม อันนี้แบบเจ๋งแจ๋วเลยฮะ โอ้ เราใช้ สามสิบห้าเองเหรอ ต่อหนึ่งห้องครับ แสดงว่าเป็นขนาด อ่า ยาวเจ็ดกว้าง ยาวเจ็ดสูงห้า ถ้างี้ร้อยสี่สิบ เออ เราได้สองห้องเลยนี่หว่า อ๋อ ถ้างั้นดีครับ งั้นเราแบ่งห้องก่อนเลย โอเค ครึ่งปะวะ ครึ่งปะวะ ครึ่งแหละ น่าจะไม่ครึ่งอ่ะ ไม่ครึ่งอ่ะ ลองมันดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้น่าจะแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ถ้างั้นโละใหม่ครับ อ่า โทษทีลูก มันจะขึ้น มันจะขึ้นมาข้างบน ชึบชึบ มืดเนาะ เอ่อ เดี๋ยวผมต้องเตรียม อือฮึ ผมจะต้องขุดประตูออกดิ โอเค เดี๋ยวแตกนะไกด์ เดี๋ยวแตกนะ บอกเลยอย่าเปิดนะประตู เห็นเดินไปลอดจังเลยแถวประตู <laughs> ไกด์ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไหนของเราครับ ตัวล่อตีนทั้งนั้นเลย <laughs> สตาร์สวยงามครับ อ่า เอ้า ไกด์มันมาเรื่องแล้วเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ยากด้วย ไกด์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 เรามั่วจัดเลยดูดิดูดูมันดูมัน แตกเฉยสิฮะรออะไรล่ะครับ ตอนนี้เหมือนจะเก็บเงินเราไปได้ปะ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เราต้องทำโทษไกด์ครับ ขังมันไว้นอกบ้าน <laughs> ขังมันไว้นอกบ้านเลยฮะ แม่ได้หลุมศพ เป็นขวัญถุงซะละ คือไกด์มันมันวิ่งมั่วครับนะต้องทำใจ มันเยี่ยงไรได้อ่าเรา อันนี้หมดเลยเหรอ เออเราใช้เจลสลามหมดเลยครับ โอเคครับอ่า ผมเลื่อนมาอันว่างๆ โอเค ผมจะเอาเจลไม่ใช่อะไรหรอก รอสลามแตกก่อนหวังว่าตัวหลังจะ อันนี้ทันนะ มาใกล้เข้ามา ตายซะมั่งดูท่า เออยิงฟรี อีสปอร์ตลุกอย่างนั้นแหละ เนี่ยท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าภาพสวยมากครับตอนนี้เห็นไหมภาพมันดูแบบฟลุ้งฟลุ้งฟลิงฟลิงอ่ะ ตั้งค่ายังไงวะ เอ่อ mod config light config อันนี้ตั้ง quality ยังไม่เห็นความต่าง อ๋อมันมี save อ่ะลองลอง save นะ Quality นี่น่าจะเป็นความคมชัดนะครับส่วน ถ้าพูดถึงว่าแสงพระจันทร์อันนี้หนึ่งนะอันนี้หนึ่งนะ ถ้าเพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า โอ้โห ดูไม่รู้เรื่อง <laughs> ขอปรับขอปรับ ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เคยได้เล่นอะไรแบบนี้ นะครับ uh, use Doom on Doom อันนี้ก็โอเค โอเคแล้วแหละแต่ผมรู้สึกรำคาญเสียงมันเคาะประตูอย่างเลย อ้าวไกด์โอ้ไกด์เรากำจัดได้หลายตัวอยู่ ลืมลืมลืมจะจะแดดอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ เออฮะ เอ้าเดี๋ยว โธ่ เอารับผิดชอบด้วยนะ ผมรอให้แล้ว ไกด์ทำให้เต็มที่นะ ตัวล่อตีนจริงๆดูมัน ตายละ <laughs> ตายเฉยเลย โอเค อย่างแรกขอเป็นบ้านอย่างนี้ไปก่อนละกันเนาะแต่ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับคำว่าบ้าน นะครับอย่างน้อยมันก็มันก็เป็นบ้านอะ <laughs> ก็เป็นบ้านนะฮะ <laughs> โอเค งั้นถือว่าผ่านเนาะเป็นบ้านนะ เอ่ม ตอนนี้ปัญหาถัดไปของเราก็คือซอมบี้ไม่ยอมออกจากบ้านครับ แล้วมันก็ทยอยเข้ามาด้วย คงมีแต่ต้องรอเช้าครับ ผมเสียดายเงินมากเลย แต่รอเช้านี่แบบไม่ได้ทำอะไรพอดีนะบอกเลย อ่าโต๊ะเก้าอี้อย่างละสอง เดี๋ยวทีนี้ละผมต้องเดินมาปิดประตูแล้วก็ โอ้โห บ๊ายบาย ลืมครับตัวนี้มันถือแขนซอมบี้ ระยะการโจมตีมันกว้างกว่าเรา อันนี้เรื่องจริง ผมเกิดมาแล้วผมจะต้อง ออกซ้าย ใช่ครับ เพื่อการนำฝูงซอมบี้เข้ามา เดี๋ยวเพิ่งกลับมานะไปไปให้สุดเขาเลย แล้วก็ โอเค ผมต้องยอมตายอีกไม่รู้กี่รอบนะฮะตอนนี้ เพื่อกำจัดซอมบี้ในบ้านก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะ สปีดครับ ใช่ครับเริ่มสิครับรออะไร เออบอกตัวเองนะนั่งตัดต่อนะ <laughs> อือหือ เรียกได้ว่าถ้าใช้มาโครนี่แบบแจ่ม <laughs> เรียบร้อยครับกว่าจะหมด ผมได้หลุมศพประมาณหกหลุมแล้วแหละทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเกมเลย เฮ้ยจะเช้าแล้วเก็บดาวก่อน วับ แล้วแล้วปัญหาตัวปัญหาของเราตัวแรกก็มาครับโค้ดครับ โทษทีครับมาถึงสองตัวฮะกูแตกอีกดูท่า โอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ ถ้านิ้วผมไม่ล็อกก่อนนะนะ มันมีมันมีแบบดีเลย์เวลาเราทิ่มไปแล้วด้วย หรือผมคิดไปเองหรือผมเมื่อยมือ อ้าวบวกของดีมาว่า เฉพาะ เอ่อก็ก็ไม่มีตอนไหนหรอกมันก็ไม่ดีแหละ <laughs> ตอนนี้เราได้มาทั้งหมดหกหลุมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมีแผนรับรองว่ามีอาวุธไว ไวว่อง ไวว่อง เอาเลยซอมบี้เองมันกระจอก เย้ เอ่อตัวนี้ขอไม่เปิดได้ไหม สู้ไม่ไหวจริงครับ เอ่อแต่ว่าเรามีสิ่งที่เราทำได้นะความจริงอะ เออ เนี่ยเรามีสิ่งที่เราทำได้อยู่ กลับมาก่อน มันไปแล้ว โชะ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  เอ้า ลืมครับว่าเปลี่ยนไปเป็นเลขสามแล้ว ที่ต้องตามมายี่สิบหก silver อย่าไปยอมได้หลุมศพอันที่เจ็ดมาแล้วฮะ ไม่ มามาใหม่ มาคราวนี้ไม่ยอม วิธีแก้มือกับสลามครับที่ขุดนะ โอเค ได้ทั้งหมดเจ็ดหลุมแล้วนะครับ บอกเลยว่า easy โอเค อันนี้ทำพื้นเสมอไว้ก่อนนะ ส่วนข้างล่างนี้น่าจะทำเป็นห้องตกปลา กับห้องเก็บของเหมือนเดิม นะครับ ผมชอบเก็บของใต้บ้าน ผมรู้สึกว่ามัน มันสะดวกดีอะนะ ว่ามันสะดวกดี อืม ตรงนี้ โอเค ผมจะขุดให้ทะลุ ทะลุไหม เรียกว่าทะลุไหม ถึงถ้าถึงตรงนี้แหละ อ่ะ พอก่อนเหนื่อย <laughs> ตัวละครบอกเหนื่อย ไม่ใช่ผมแน่เหนื่อย ไม่ไหวแล้ว โอเค ตรงนี้ยังไม่ค่อยได้อะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่า เกิดมาอีกอะ เซต ตั้งชื่อมันใหม่ว่าไอซอได้ไหม ไอเกลือ อีกนี่มันแบบราชาเกลือจริงๆเลยนะ สุ่มของไม่ได้เรื่อง นี่เปลี่ยนจากของไม่ได้เรื่องเป็นแบบ เอ็น พี ซี ไม่ได้เรื่อง โอ้เจ็บ โอ้ ลืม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  ยิงให้โดนที่ถูกหนูยิงอะไรนะ มันยิงดัก มันยิงดักนะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเดินไปเปิดประตูไฟกันละ ไอ้สลามต่อ <laughs> สลามไม่ได้เข้ามาฆ่าเราต่อ เอ่อ ลูกธนูเจตเตอร์ damage ต่างกันสามครับ เอ่อ ตอนนี้ เดี๋ยวต้องใช้สำหรับการอัพ mana ให้เต็มก่อน นะครับ แล้วอาวุธอะไรที่ เราพอจะใช้ได้ก็ ก็จะจัดไปครับ อันนี้สิบหก มันน่าจะเหลือเฟือเลยละ อืม นี่ครับมาเป็นก้อนหินได้เนาะ โอเค ได้มาก้อนนึง เหลือสองครับ ไม่รู้จะเอามาทำอะไรแปะนี่ก็ได้ เออ โอเค เดี๋ยวเราได้มาตกแต่งกันแน่นะ บอกเลย แล้ววันนี้ครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราได้บ้านของ เอ็น พี ซี เริ่มต้นแล้วละไกด์นะครับ โอเค งั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบใจนะครับ ชอบ Terraria ภาพสวยๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ เปิดประตูเล่นทำไมเนี่ย